ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวพระธาตุอ่า พระธาตุที่ในท่าขี้เหล็กนะฮะ เนี่ยสาวพม่า โอ้บรรยากาศมัน นี่ก็ตอน ตอนเย็นนะฮะ ตอนเย็น อันนี้ก็มาเที่ยวสเวตะกงนะครับสเวตะกง สาว อืม วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนี่ก็สาวคือ คือสาวพม่านะ แม่งสู้อย่างหันหมดว่ะ นี่ก็คือทางขึ้นนี่ก็คือ ในตัวเมืองท่าขี้เหล็ก ออกไปข้างนอกไม่ได้ไหม นี่นะฮะตัวเมืองท่าขี้เหล็ก และอีกฝั่งนั่นก็คือ ฝั่งประเทศไทยนี่ก็คือประเทศไทยนะฮะฝั่งประเทศไทย นี่ข้างหน้านะฮะมีในแม่น้ำสายขั้นไว้อยู่ ฝั่งทางฝั่งทางฝั่งประเทศไทยก็คือ อ่าประเทศไทยก็คือ แม่สายนะฮะจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะ ที่นี่ นี่ครับบรรยากาศจากอ่าเมือง เมืองท่าขี้เหล็กในตัวเมืองฮะตอนนี้ก็อยู่บนพระธาตุสเวตะกงที่มองไปเห็นรอบๆทั้งหมด อันนี้ก็ น่าจะสนใจอยู่นะมันก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา แต่ก่อนประมาณสิบกว่าปียังไม่มีบ้านเยอะกว่านี้นะครับ นี่ก็คือทางขึ้นมาพระธาตุสเวตะกงที่ท่าขี้เหล็ก บรรยากาศมืดครึมนะฮะเป็นหมอกควัน ตอนนี้ก็คือเข้าฤดูหนาวนะฮะฤดูหนาว นี่ก็คือเพื่อน <laughs> นี่ก็คือเพื่อนนะมาเที่ยวด้วยกัน นานๆจะได้เข้ามานะฮะเพราะว่าอยู่ที่ แต่พวกเราไม่ได้อยู่ในเวงนะฮะอยู่ว่านนอกเอง อยู่นอกเวงแบบเนี้ยแบบว่า อยู่นอกตัวเมืองแบบนี้เออก่อนจะมาถึงในเวงก็ประมาณ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณยี่สิบ ประมาณสามสิบสี่สิบชั่วโมงสามสิบสี่สิบเนี่ยสิเนี่ยประมาณนี้ ส มสิบ ชั่วโมงไม่ใช่นะ สามสิบนาที เออประมาณนั้นแหละ ยังไงก็มัน พากไปมันก็ สับสนไปนิดๆหน่อยๆยังไงก็ขออภัยกับทุกๆคนด้วยนะ ที่มารับชม นี่ฮะบรรยากาศโอ้ลมเย็นมาก <laughs> ก็เดินทางมาในเวียงก็ประมาณสามสิบนาทีประมาณนี้แหละครับสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนี่แหละ นี่ก็คือจำลองพระธาตุสุเวตกงที่ท่าขี้เหล็ก แต่ อันที่จริงก็คือพระธาตุสุเวตกงที่ประเทศ ย่างกุ้งก็น่าจะ องค์ใหญ่กว่านี้นะครับองค์ใหญ่กว่านี้ เพราะว่ายังไม่ได้ไปสักคำนะฮะยังไม่ไปสัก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 คำเลยเพราะว่าตรงนั้น มันต้องขี่เครื่องบินไปแล้วมันไกลมากนะว่าขี่รถ รถยนต์ไปก็มันไม่นั่นนะครับโอ้โหสาว สาวสวยๆเลย มาเที่ยวเลยนะสาวสวยๆป้าโถ โสดวอพวกสู เดี๋ยวเดี๋ยวซูมเข้าไปซูมเข้าให้ดูนะฮะ ไม่เห็นข้างหลังว่ะข้างหลังก็สวยอ่ะ นี่แหละคือวันว่างๆก็มาถ่ายทำวิดีโอถ่ายทำคอนเทนต์ แบบลง YouTube แบบเรื่อยๆแบบนี้แหละครับเพราะว่า ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเพราะว่าคลิป หน้าจะเป็นยังไงก็กดติดตามดูรับชมต่อไปเพราะว่าที่เที่ยวก็เยอะอยู่นะครับที่ท่าขี้เหล็ก ในเมืองในในเมืองท่าขี้เหล็กก็เยอะแต่เป็น เป็นช่วงที่หน้าหนาวนะทาง บ้านนอกแบบเออแบบเมืองพงหรือว่า เมืองโก เออเมืองโกเมืองเรียนแบบนี้ก็มันก็บรรยากาศก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าในเวียงมันก็ ตอนนี้มันมีแบบ รถจราจรแบบไปไปมาๆมันเยอะ มันก็ไม่ใช่เมืองที่แบบว่ายิ่งใหญ่สักเท่าไหร่นะ มันก็ธรรมดามันปกติมันนะ อันนี้ก็ งามสวยงามนะ ไม่ไกลไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่นะครับจำเพราะว่าท่าขี้เหล็กติดชายแดน นี่ก็คือทอม <laughs> ภาษาพม่าไม่รู้เรื่องเลย แม่งโคตรงามเลย <laughs> เฮ้ย นี่นะครับคือตัวเมือง ในเมืองท่าขี้เหล็ก แล้วก็เจริญรุ่งเรือง ไม่ได้มาเที่ยวนานนะประมาณสามปีสี่ปีแล้ว ที่นี่ ไม่กลับมาถ่ายทำวิดีโอเลย ใครอ่านออกก็อ่านนะครับ ตรงนี้ก็คือที่สูงๆที่เป็นแบบว่าเป็นหอเป็นอย่างก็ คือวัดพระธาตุสายเมือง เอ่อวัดพระธาตุสายเมืองนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างล่างนะ อาจจะไปโดนสาวๆก็ได้ <laughs> นี่นะฮะ โอเคอันนี้ก็คือสาวพม่าโอ้ยสวยตาย ไป ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหน จะกลับบ้านนะมั้ง น่าจะกลับบ้านแล้ว นี่ก็คือทางเดินลงไป ข้างล่างแต่ว่าประตูปิดไว้นะครับประตูปิดไว้นะ พญานาคสวยจัง Let's go. Welcome to ท่าขี้เหล็ก
นั่นสาวสวย
ซูมตรงนี้ก่อน สวยไป
นี่สิไอ้นี่สาวสวยนี่ไง
เร็ว เร็ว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 
โอ้โห น่ารักอะ
นี่ก็คือสาวประเทศพม่านะ โอ้โห แม่งโคตรสวยว่ะ
ที่ในห้องมานั่งกินหัวไก่อยู่ตรงไหน
ที่ไหน
ที่ไหนจำเนี่ย
ส่งไอ้วัน
เออที่ไหนที่นาไง ที่เก้าเสาลักไฟ ก็ที่นาไง
ซัดไม่มีว่ะ ไป นี่ก็คือสาวพม่านะโอ้โห สวยกว่ายิ่งสาว สาวบางคนอีก ก็ไว้ก็แบบอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนพูดกะ มั่วไอ้เป็นมั่ว โอเค ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้ก็ จบกันคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำคอนเทนต์หน้าก็ มีอะไรก็ติดตามชมต่อไปนะครับ อยากจะไปทำอะไรก็ รับชมกันได้นะครับสวัสดีครับ